สวัสดีค่ะ พี่อ้อยพี่ฉอดค่ะ เรามาพูดคุยกับสายแรกของวันนี้กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณจอง เรื่องราวของคุณเป็นยังไงคะ
พี่อ้อยพี่ฉอดครับ ผมควรไปต่อหรือหยุดแค่นี้ เรื่องราวของผมมีอยู่ว่า ผมเป็นเซลล์ขายอุปกรณ์ยานยนต์ ผมต้องวิ่งทั่วประเทศ ผมจากบ้านไปเป็นอาทิตย์ แต่ว่าผมกับเมียก็รักกันดี เราพยายามที่จะมีลูกกันหลายครั้ง เราแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว
วันนี้ไข่ฉันตกพอดีเลย คุณกลับมาบ้านพอดี
และทั้งคู่ก็ได้มีอะไรกัน เป็นอย่างนี้อยู่บ่อยครั้ง
ฮ่าขีดเดียวอีกแล้ว ไม่ท้องอีกแล้ว
ไม่เป็นอะไรหรอก ยังไงผมก็รักคุณเหมือนเดิม ไม่ต้องเครียดนะจ๊ะที่รัก อาทิตย์นี้ผมต้องไปชลบุรี ผมกลับมาอีกทีวันอาทิตย์นะครับ ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ต้องเครียดนะคะ เนยอยู่ดีๆก็เวียนหัว
อุ้ยเป็นอะไรเนี่ยทำไมบ้านหมุน อุ้ยอยู่ดีๆก็จะอ้วก
จองรับสายจากโรงพยาบาลโทรมา รีบขับรถกลับไปหาเนย ในที่สุดสวรรค์ก็เห็นใจผม มอบของขวัญที่มีค่าให้ผมหนึ่งคน ผมเฝ้าทนุถนอมดูแล ผมออกต่างจังหวัดน้อยลงขอทำงานในกรุงเทพมากขึ้น เพื่อจะได้มีเวลาดูแลดวงใจทั้งสองของผม ในที่สุดลูกผมก็คลอดออกมาสักที เป็นเด็กผู้หญิงน่ารักจ้ำม่ำแข็งแรง ผมเฝ้าเลี้ยงดูประคบประหงมเป็นอย่างดี แม้ว่าผมจะไปทำงานต่างจังหวัด ผมก็จะคอคุยกับลูกทุกชั่วโมง
แสดงความยินดีด้วยนะคะคุณพ่อ นี่ก็เป็นเรื่องที่ยินดีนี่คะ แล้วยังไงต่อคะคุณจอง
ครับ มันก็เป็นเรื่องที่ดี ผมมีความสุขมากๆ ก่อนไปทำงาน ผมจะแต่งตัวให้ลูก แล้วก็ไปส่งลูกที่โรงเรียนทุกเช้า ถ้าผมทำได้ ผมเลี้ยงเขามาด้วยความรัก ทนุถนอมดังดวงใจ จนลูกผมโตเป็นสาว ครอบครัวของผมดูมีความสุขใช่ไหมล่ะครับ แต่อยู่ๆ ลูกผมก็ล้มป่วย
ล้มป่วยเป็นอะไรคะ
เป็นโรคภาวะไขกระดูกล้มเหลวครับ ต้องปลูกถ่ายไขกระดูกด่วน ผมรีบเสนอตัวทันที แม้ว่าชีวิตผมก็ให้เขาได้ เหมือนสายฟ้าฟาดลงกลางใจผม หมอแจ้งว่าไขกระดูกเข้ากันไม่ได้ คุณไม่ใช่พ่อของเด็ก ผมหน้าชาพูดอะไรไม่ออก เหมือนโดนรถสิบล้อเหยียบเป็นสิบคัน ผมไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงดูคุณ ผมให้แค่คุณทำงานบ้านอยู่บ้านเฉยๆ คุณหักหลังผมอย่างนี้ได้ยังไง
ตกลงว่าคุณจองไม่ใช่พ่อของเด็กใช่ไหมคะ แล้วเรื่องเป็นยังไงต่อคะ
ผมโกรธเขามากครับ ผมอยากแก้แค้น ผมก็เลยทิ้งเขา ความรู้สึกเหมือนผมโดนเอามีดแทงข้างหลัง
อย่าทิ้งฉันไป ฉันไม่ได้มีอะไรกับคนอื่น
ผมไม่เชื่อคุณหรอก ผมให้คุณทุกอย่างทั้งบ้านทั้งเงินในบัญชี แต่ผมจะเอาลูกไป เพราะลูกอยู่กับคุณ คุณก็ไม่มีปัญญาเลี้ยง เพราะคุณไม่ทำงานมาเป็นสิบกว่าปีแล้ว เนยร้องไห้แทบขาดใจ จองรีบขับรถไปดูลูกที่โรงพยาบาล มีคนบริจาคไขกระดูกและเข้ากันกับลูกของจองได้ การผ่าตัดสำเร็จไปด้วยดี ลูกของจองหาย จองพาลูกย้ายไปอยู่ที่คอนโด จองดูแลลูกคนเดียวทิ้งเมียไว้ให้อยู่ตามลำพัง เนยร้องไห้ทุกวัน กินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะเสียใจมาก คิดว่าเธอหักหลัง เนยเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลือง รุนแรง และเนยมีแต่เรื่องเครียด อาการเธอเลยทรุดหนักเร็วมาก
แล้วคุณจองไม่พาลูกไปหาเนยเลยเหรอคะ
ไปครับ ผมพาลูกไปหาแม่ แล้วพาเนยไปรักษา
แม่จ๋าเราไปรักษาที่โรงพยาบาลเดี๋ยวก็หายนะคะ
พอเริ่มการรักษา หมอแจ้งกับจองว่าต้องทำการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ที่เข้ากันได้ถึงจะมีสิทธิ์หาย ลูกสาวก็เลยเสนอตัวเพื่อที่จะปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ให้แม่ แต่หมอได้แจ้งเรื่องน่าเศร้า สเต็มเซลล์ของคุณกับแม่ไม่เข้ากัน เพราะ ดี เอ็น เอ คุณกับแม่ไม่ตรงกัน
แล้วเป็นยังไงต่อคะคุณจอง
เราไม่มีทางช่วยเนยได้ครับ เนยได้จากเราไปอย่างสงบ เรื่องนี้ต้องโทษโรงพยาบาล เพราะเขาสลับตัวลูกผม ตอนนี้ผมไม่รู้เลยว่าลูกผมอยู่ที่ไหน และผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงต่อไปดี ตอนนี้ผมรู้สึกทุกข์และเสียใจที่ทิ้งเขาไปคนเดียว มันเป็นตราบาปในใจของผม และผมก็ไม่รู้ว่าชีวิตของผมจะไปต่อได้ยังไง
ทางเราอยากให้ทุกคนคอมเมนต์มาช่วยคุณจองกันค่ะ เราจะเอายังไงกับเรื่องนี้ดี
ถ้ามันเกิดกับคุณ คุณจะทำยังไงดี